ฮะ
พันว่าพ่อมา
พอใช้พอแท้บ่
โดย
โอ้โดยมีตู้สบายดีเด้อมาหม่องที่หม่องนี่บ่ดุ
โดย
เมื่อคืนนี่บ่
โดย
เอ้าช่างว่าแท้ สิบ่ได้มาอีกแล้วไปจักดอกซะ ว่ามีจักเครื่องหนึงนี่พอได้โทรเนาะ
โดย
ทางเทื่อทาง
พอได้ติด เบิ่งคลิปพ่อติดตามพ่อไปตลอด
โดยโอ้ยคักแล้วนี่เนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้พ่อ
กดไลค์กดแชร์อีกป้าพี่น้องเอ้ย
โดย
โดดลงนั่นนี่แหละ
อืมโหพี่น้องเอ้ย
หลังก็ตำหัว
อ่าปัดกวาดหน้าบ้านเฮือนซาน ป้าคุลุกคุคั่วอยู่เนาะเอ้ยกับน้อง อ่าน้องส้มโอกับน้องรอด อ่าเปิดกล้องมานี่โอ้ยเนาะจะว่าฝนสิตกช่ำบ่จักหรอกบัดนี้ อ่าฮ้อนเอ้าหลายมื้อหลายวันเลย อ่าตกก็ดีคือกันได้พี่น้องเนาะ อ่าสิได้แนวบ่ดีก็ไหลไปแน่บ่บ่เชียงก็รู้สึกว่าเป็นไข้ได้นี่พี่น้องเนาะ โดยเอาพี่น้องเด้อกราบสบายดีและ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ พบเจอกันคือเก่าคือเดิมเปิดกล้องอ่าเปิดโทรทัศน์ทีวีมากับพี่น้องเนาะ พอดีมาเยี่ยมมายามทางน้องส้มโอกับน้องรอด มาบัดนี่แหละพี่น้องอีกก่อนกำลังสิเข้าไปเห็นทางประตู อ่าสบายดีเด้อพ่อเด้อ ป้ามายังเอา พื้นเบาะนี่นะ โอ้ลึกแท้นี่บ่
มันอยู่นั่นครับ
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้มัด
มัดบุรีเสียมันบ่อยู่สึกยา
เชือกขาดเด้นี่เนาะ อ่ามัน โอ้ เชือกยางรถ
อย่าง
อืม
มันมัดบ่แน่นะมันเหี่ยว
โอ้ สิไปใช้พอเมื่อใช้นี่นะ
เมื่อพุ่นเนี่ยแค่มัด
บ้านบ้านพ้นชิมเฮานี่บ่
โดยโดย
โอ้ป้าตัวนี้ก็แม่นบ่นี่นะ
แม่นที่ว่า
โอ้ <laughs> โอ้มีหดพกผ้าเนาะ อันนี้แหล้วนี่อยู่บ้านเฮาเนาะ อืมพกผ้า มีหดยานางคนใดนี่
คือแกงหน่อไม้เด้
เกงหน่อไม้เนาะพ่อเนาะตอนเว้น ป้า อืม
อ่า เพื่อสิได้หอดเรือนบ่ได้ง่าย ท่านกับแพงน่ะเป่าหนึ่งสี่สิบละ
สอบหนึ่งกับสี่สิบละทานเนาะ
โดย
แพงนะพี่น้องเอ้ย
เออยากเลย
อืม
หาฟืนนี่แหละบ่
อ่าพื้นมือจุน้ำเนาะพ่อเนาะ <laughs> อ่าพื้นเท่านี้หาฮักเอาตามหัวตามหอนแบบนี้เนาะง่ายดี
โอ้ยก็
อืมโดย อืมเอาเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ครับเข้ามาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้ โอ้ค่อยๆค่อยๆ
สบายดี
ส
สบายดี
สบายดี ค่อยๆค่อยๆอ่ามันสิแปลนบ่แม่นว่าคอนหรอกมันสิแปลน
มันควันใส่คอติ
<laughs> ปอหูทั้งนี้เนาะคนกุ้มอยู่นี่ปุ้ยอืมอ่ะปรับซูมไก่ก่อนจังหน่อยปุ๊ซูมไก่ก่อนป้าพากันเฮ็ดแต่จังโมงลูก
แต่เช้า
ฮะ
แต่เช้าพู้
แต่เช้า
โดยกินข้าวก็สวย
กินข้าวกันลุยเลย
โดย
อืม
เฮ็ดแต่เช้ายังยังบ่ได้ทันกวาดผักนะมากวาดผักเนี่ยมันเป็น
ดู บ่ ใช้อันไม่คอยเจ้าน่ะอ๋อมีแต่แบบนี้บ่
เออมันเพราะอันหนึ่งมันหักแบบแบบนี้แหละหักก็ซื้อวานนี้หักแกะออก
อืมใช้เบิ่งฮะมันแตกแด้นี่เนาะ
โดย
บ่ค่อยดีปานใดอันนี้เนาะ
แต่ว่ามันบ่หักแต่ของ
น้อยฮักแล้วบ่
ของน้องหลอดหัก
ของของเจ้าฮักเลยลูก
โดย
โอ้ยเนาะมีอยู่บ่ขาดนะขาดกวด
ขาดบ่มี
ขาดเหล็กอันใด
โดย
บ่มีเนาะ
คันมีก็เคลียร์ง่ายเดะ
เออแม่นแล้วคันมี
เด่นน่ะของน้องหลอดหัก
ใช้
มันบ่มีด้ามนี่ มันหักออกจากด้ามมัน
โอ้หักแล้วอันนี้เนาะ
โดย
ส่วนหลายสิหักกุดแนวนี้อันนี้
โดย
ตัวนี้ก็เอาเก็บไว้เนาะ
โดย
เอาไว้ตีแมงวันเวลากินข้าวกับเตียงมันลื้อไส้มันรดต่ำรด <laughs> มาตึกยังกับข้าวนี่เด้อ
กวดก็ได้อันนี้
<laughs> เออกวดก็ได้อยู่มันหนักคือว่าแล้วมันสิเจ็บแอว
โดย โดย
โอ้รับรองเนาะไผผ่านมานี่จำบ่ได้แล้วแหละนี่
โดย โดย
เดือดมาบๆเลยเป็นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสองคนบ่จุมเจ้านี่บ่
สามสี่คนนี่แหละกับอาว
อืม
กับย่า
ใช้สาเพิ่นไปใช้เบิดดุ
ล้างถ้วย
ล้างถ้วย
โดย
เออ
ขน้อยกวาดเดิน
โอ้คืนที่สองคืนที่สามเลยได้นี่เนาะนอนนี่
ยังบ่ได้พันยังซัก
ฝันดีบ่
บ่ได้พัน
<laughs> ทางน้องรอดได้
บ่ได้พัน
ฝันดีบ่
บ่ได้พัน
ว้ายเนาะ
ถ้าพันไปเห็นพ่อบ่มา
ฮะ
พันว่าพ่อมา
พอใช้พอแท้บ่
โดย
อ๋อโดยมีตู้สบายดีเด้ออ๋ออันพันว่าเห็นพ่อมา
โดย
มาหม่องที่หม่องนี่บ่ดุ
โดย
เมื่อคืนนี่บ่
โดย
เอ้าช่างว่าแท้สิบ่ได้มาอีเราไปจักดอกซะ
จังหวะนี้ยังสมอย
เออไหนสมอยอยู่ไปตู้ <laughs> เอออันพ่อเฮ็ดอยู่ไสซะดุ
อยู่ในพูนเก่งยังเก่ง สำคัญ
แข่งขัน
โดย
โอ้
พ่อติดคุก
อืม ฮะ
พ่อติดคุก
โอ้แข่งขันคืออยู่ในคุกแล้วเนาะ
โดย
อืมคืออันแถวเชฟปูนพุ่นแล้วมาตู้เนาะ
โดยทางไปอั่นขี่ตรงไปเฮาไปมันก็ต้องไปรถที่ลาด
อืมโดยโดยอ้าวเนาะบักหล่าน้องรอดผันว่าพ่อมาหาเมื่อคืนนี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าพ่อก็คือฮู้นั่นแหละเนาะ
โดย
แข่งขันเพิ่นยังอยู่ อ่าหม่องบำบัดอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะเอาเอาเนาะพี่น้องเอ้ยก็บ่แน่เนาะถ้าความฝัน อ่ากลายเป็นจริงก็มีคือกันได้เนาะ อืม มาเนาะมาเบิ่งก่อนเดินเฮือนซานบัดนี้โอ้โธ่
ค่อยๆเบาๆถึกดัง
อืมเฮ็ดโลดลูกเฮ็ดโลด ลุยเลยโลด
นั่นบ่
ดีได้มื้อนี้มีมันรู้สึกว่าบ่ค่อยแลดนี่เห็นบ่นี่
แล้วเพิ่นสิตกบ่จักก็บ่รู้คือกัน
เออปกติซำนี้นี่โอ้เฮ็ดนี่บ่ได้ได้ได้นี่ ฮ้อนแสบเลยได้นี่ อืม
บ่ได้ฮ้อนส่ำมื้อนี้
เออ
ปกติ
มาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ บ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้องยังยังบ่ทันได้ปลูกอยู่เนาะ
พ่อก็เบิ่ง
อืม อืม
พอพอเตียงแล้วเอา
กก
กกบักพร้าวบักพร้าวน้ำหอมมาให้
พระ
อ
กกหมากมี่แล้วก็กกอีสังบ่รู้ดอก
ื ม
กกคือ
น้ำมดบ่
กกมะม่วง
ฮะ
กกมะม่วงบ่
บ่แม่น
มัก มักมักไข่บ่
กกหมักพาง
มักพาง โอ้แซ่บเด้มักพาง
มันตัวน้อยๆเอาหวาน
อืม แซ่บเด้กบมักพางนี่เนาะ ป๊าโธ่เนาะเบิ่งครับพาไปเชียงเลาะเบิ่งอยู่หาลูก
โดย
คือกว้างคักแท้เดินนี่บ่
บ่แม่นบ่เสียงพอพอเสียง
ฮะ
ขาน้อยเอิ้นพอเสียง
อ๋อ
เสียงน้อย
โดยลูก อ้าเบิ่งนี่เนาะ
โดย
กว้างขวางคักนี่เนาะนี่ ปู่ย่านางกะ
อย่านางพอเฮอมาพี่กะฮูดขายก็ได้
เอาไว้เอาไว้เนี่ย
เอ่อ
แล้ว
เอาน้ำมาหดเอา
ไปหาออก
อืม
เด็กยานาง
โดย
อย่านางบ่ได้อึด
อยู่หาแห้งหลาย
ป๊าโธ่เนาะ
คันมีค่านี่ก็เขียนในนี้
บุง
อืม นี่เขียนให้นี่
แปลนเลย
ก็ก็
อืม คอยจับเอาหั้นแหละลูก
น้ำน่ะ
น้ำ
น้ำบ่
โดยนะกอง
โอ้ เหมือนนะเดี๋ยวค่อยเฮ็ดค่อยไปเด้อ
โดย
เบิ่งก่อนคันนั้น บัดบ่เสียงมาเดี๋ยวสิซื้อคาดมาให้หรอก
โดย
อืมปัดกวาดต่อเฮาเฮาปัดได้ก่อนเด้อ
โดย
อืมพุ่นละเฮ็ดทางตะหน้าพุ่นก่อนก็ได้ลูก
โดย
อืม ไปไปเบิ่งทางหน้าก่อนเนาะป๊าโธ่
โดย
กลัว
อืม โอ้เลินกว้างชิ้นนี้ โอ้อยากเฮ็ดหยังลูก
เฮ็ดเรือน
ฮะ
เปลือกปลูกผังในแถวนี้
ปลูกผังบ่
โดย
ปลูกผังแล้วเนาะเฮ็ดบุเฮือนก็ได้ฮอดสองหลังพุ่นเด้นี่เนาะ
โดย
อืมสองหลังสามหลังพุ่นเด้ อืมนี่กองนี่ได้ใส่คือบ่จุน่ะ
จูดไปเช้านี้ยังบ่ได้ทันจูดอีก
บ่
โดย
จูดแล้วมื้อเช้า
อืม อืมๆหญ้าคานี่เอามาแต่ไสซะลูกนี่น่ะ
พาหยาบ่
น่ะเอามาแต่บ้านพุ่นบ่
โดย พอเตียงเราซื้อให้
เออ อืม คักแน่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ยังแต่ตูบ
ฮะ
ตูบอยู่ปุ๊
ยังแต่ตูบอยู่พุ่นบ่
ยังบ่ได้มางตูบเอาพากระแตะ
โอ้บัดนี้บัดนี้ สิไปมางมาบ่หรือว่าแนวใดลูก
สิไปมางเอา
แต่ว่าบ่มี
บ่มีรถไป
บ่มี
อืม
สิพาไปมั่งอยู่แต่มันมือใด
อืมทางลุงเพิ่นบ่ได้บอกบ่ดุ
บอกเพิ่นว่าบางทีก็คาเวียกก็บ่ได้พาไปคาบ่คาก็พาไปแล้ว
อื ม
ไปเวียกมื้อนี้หั่นแม่นว่ามื้อมาเพิ่นกลับมา
คันว่า อันนั้นก็ ว่าเราไปเนี่ยต้องม้างเด้เนาะ
โดย
ม้างนี่ก็ขนมาเลยเนาะ
ตูบเดียวยังตูบอันเดียวนี่แหละเท่านั้นแหละ
เหลือแต่ตูบบัดนี้เนาะเครื่องของต่างๆนี่เอามาเบิดแล้ว
โดย โดย
โอ
ยังยังอะนะ
้
ผักหญ้าเขาน้อยมักเล่น
มีคือกันบ่
เมียมักเล่นโดย
ตอนนั้นแล้วคัก
เพิ่นลืมเอามา
ตำบักหุ่ง
แต่มึงฮู้
เออกับใส่โกะ
แซ่บเนาะ แซ่บแต่ตำบักหุ่ง
<laughs>
หาหน่อย
ตำ
เออ
หาหน่อยมากิน
ตำบักหุ่งแบบบ่เผ็ดก็ได้
อืม อืม เอาเนาะอันคันว่าม้างตูบตัวนั้นมาแหละเป็นไม้ขอกตานี่มันยังใช้งานได้นี่เราต่อตัวนี้เอาอีกนี่เนาะ
โดย
เห็ดเห็ดข้าวไก่พร้อม
นี่เฮ็ดตอกเกยออกมานี่เพราะว่าถ้าฝนตกมันสิสาดเข้าไปพี่เด้นี่ตามผู้เชียงเบิ่งนี่
โดย
มันสิพะเข้าไปสินี่สิเปียกบ่ได้เด้นี่
งาน
อ่าเริ่มมืดแล้วนี่ฝนสิตกแล้วเด้
โดย
เอามาพังนี่จักสามลักนี่ดึงมาพี่ ไปม้างตัวนั้นมาก่อนเนาะ
โดย
อืมเอาซะเบิ่งก่อนคันว่าทางลุงเพิ่น อ่าบ่ว่างหรือว่าจังไดเดี๋ยวจะพูดคุยคันนั้นก็จังพากันไปม้างมานำกันเนาะ
โดย
เบิ่งวันเวลาหั่นแหละ
โดย
อืม ม้างมาก็แม่นจบเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าอยู่บ้าน
ลุงกุ้ง
มันลงพุงเนาะลูกเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้มาอยู่บ้านโพนสิม
อืม อันนี้บ้านโพนสิมขึ้นกับเมือง
โดย
เมืองยังลูกจะอยู่นี่
มือ โพนสว่างเหนือ
สวรรค์
<laughs> เมืองไกสอนเนาะ
เออแม่น
เออ กับเมืองไกสอนเฮา
จื่อแต่พ้นสว่างสื่อ
อืม
โพนโพนสว่างเหนือบ่แม่นโพนสวรรค์เสือ
อืม อืมเอาเนาะมาส่องเบิ่งก่อนซะ
โดย
มามื้อนั้นมืดบ่ทันเห็น หม้องหลับหม้องนอน
โดย
จ้าเอ ใส่
กว้าง
จองก็งามโพดบ่นอนบ่ทันได้เมียนเฮาแต่เฮ็ดเวียกทางข้างนอก
มาโดเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวจังเมียนก็ได้ อ่าเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะคันว่านั่นเป็นไม้กังเนาะเฮ็ดห้อยเฮ็ดหยังไว้บัดนี้
โดย โดยมีอยู่แม่กังนะหายังบ่ทันได้ตก
อ่ามง เออเฮ็ดพาดเฮ็ดหยังไว้หั้นแหละ
โดยยังบ่ทันได้ตกแต่ง
หาหาวหรือว่าตัดไม้จังไผหยังมาก็เฮ็ดห้อย เป็นไม้แขวนเสื้อแขวนหยังมีอยู่บ่ลูกนี่
มีมีอยู่
มี
ฮะ
มีอยู่
มีอยู่
มีอยู่บ่
ก่อนก่อนที่มีหันตะกี้ซักผ้าเขาเจ้าเด้
โดย
อ
แล้วมันมันบ่พือตากเสื้อผ้าเขาเจ้าเลยซื้อใส่
ม หรือว่าซักเสื้อซักหยังได้ห้อยใส่ไม้แขวนไม้หยังตากไว้
โดย มีอยู่นะ
เออเฮ็ดประตูแน่นหนาล็อกไว้จะดีเนาะ
โดย
อืมเอาโอเคแล้วซะเนาะเอาน้ำซ้ำปลาอืมถูกเตียงคักแท้นี่เนาะ
โดยเพิ่นเอามาวานนี่เด้
โดย
ว้า
พอยังก็มาวานนี่
พอเสียงเอามา
แม่นบ่
บ่แม่น
หึ
พอเตียงละน้ำ
เตียง
พอเสียงเบิ่งแล้วเอาใส่รถ
อืมแม่นบ่
แม่น
แม่นบ่บ่เสียงเอามาให้ <laughs> แม่ตู้นี่เราจำบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
เขาน่ะจำได้
อืมเอาเอาเนาะ
พอเสียงมาบ่วานนี่เด้
มีแต่เรื่องน้อยได้สื่อสื่อหูสื่อ
อืม <laughs>
แล้วน้องน้องปูป้าเพิ่นเอาอั่นเอามาให้เบิ่งในโทรศัพท์เอ้าผู้เบิ่งโทรศัพท์ ผู้บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์มันก็บ่จื่อบ่ฮู้เลยเนาะตัวเอง
อืมโดยและอันอันชุมลูกบ่ได้มีโทรศัพท์บ่
บ่
บ่
บ่ได้มีจักเครื่องเลยบ่อยู่นี่นะ
บ่มีบ่
บ่
บ่มี
มีแต่โนเกียแหละ
อ๋อโนเกีย
โดย
โนเกียแต่แบบปุ่มโทรว่าแม่ตุ
โดยอัน อันน้อยๆนะโนเกียรุ่นตะกี้ของแม่เฒ่า
เออ
ของแม่
แบบเฟซนั่นคือว่าแล้วโทรศัพท์แบบเล่นเฟซเล่นหยังโทรเบิ่ง YouTube ที่บ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มี
โอ
แต่ว่าเบิ่ง้เบิ่งเป็นเฮ็ดเป็นอยู่
จักเมืองยังเมืองคลิปพ่อก็บ่มี
เคยเบิ่งอยู่บ่
โดย
โดย
อ้าว
เบิ่งแล้วไปเบิ่งแต่ของแม่เฒ่าทาว่าหะ
ช่วงหลายนี่ไปเบิ่งอยู่ไสที่ผ่านมาดุ
เบิ่งนำแม่เฒ่าทา
แม่เฒ่าทา
โดย
แม่เฒ่า
เสี่ยวของหญ้า
แม่เฒ่าทาอยู่ตรงพุ่งเด้มันมันตกเฮือนเพิ่นนั่นเด้
อ๋อส่วนหลายนี่ไปขอเบิ่งนำเขาเจ้าตอนนั้น
โดย
โดย
มันก็ยังให้เอามาลิ้นอยู่เฮือนอยู่ห้องบ่อยากเอามาของมันมีแต่ย่างไปเบิ่งน้ำมันแล้วก็ยา
เอ อของเขาเจ้าเด้เนาะ
โดย
โดย
อ่าเราก็บ่กล้าเอาแล้วอะ
โดย
โดย
แต่ว่ามันมันบ่
ย้าน
อืม
บ่ที่อยู่แล้วค่ะ
มันเพของเพิ่น
อืม
แต่ไปได้มาเป็นแต่กี้ก็บ่เว้าเรื่องได้มันให้กินให้ยา
โดย เอาซั้นก็อันคันว่ามีจักเครื่องหนึ่งนี่พอได้โทรเนาะ
เท่าทา
โดย
ลางเทื่อทาง
พอได้ติด
ก็เมืองคลิปพ่อ
เบิ่งคลิปพ่อติดตามพ่อไปตลอด
โดยโอ้ยคักแล้วนี่เนาะ
แล้วก็กดไลค์
กดไลก์กดแชร์ให้พ่อ
กดไลก์กดแชร์อีกป๊าพี่น้องเอ้ยหามาสักเครื่องเด้อพี่น้องเด้อมาให้ทางน้องๆเพิ่นนี่
โดย
<laughs> พอได้คนติดตามเพิ่มอีกได้ <laughs> คนติดตามก็ลวงใจช้ำพู้อ้าเนาะอืมๆ
คันเบิ่งของอันหมอมอนมันก็บ่ให้เบิ่งเด้
อืม
เลื่อนไปทางอื่นเห็นคลิปขาน้อย
คันเฮ็ดคันว่าเออเบิ่งแน่
เห็นคลิปพ่อกะเลื่อนไปบ่ได้เบิ่ง
ก็ไปทางใหม่โลด
อื
เบิ่งเพลงเบิ่งหนังพู้นบ่ได้อยากเบิ่งหนัง
ม แห่งซื้อแบบซี้แหละคือพอเสียงมาถ่ายสิได้เนาะมาถ่ายบัดชุมเจ้าเข้าไปเบิ่งมันเห็นบัดสิเนาะ
โดย
โดย
มันก็อ่าปลื้มใจแบบหนึ่งนะได้เบิ่งตัวเองนำเนาะ
โดย
โดย
แต่อันนี้นี่มีแต่เพิ่นมาถ่ายบัดบ่ได้ไปเบิ่ง
โดย
บ่ได้เบิ่งเบิ่งบ่ฮู้
อ่ามีแต่ว่าส่วนหลายไปเบิ่งนำของคนอื่นโดดนานๆทีแบบนี้เนาะ
โดย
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 อืม เอออยากได้บ่ลูก
อยากได้
อืมถือว่าเรามองนี่โทรศัพท์นี่มันใช้คุณประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างเลยคือในในตอนนี้เนาะ
โดย
อ่าคือเรายกตัวอย่างนี่คือเกิดอ่าแนวบ่ดีบ่งามแนวที่สิทำให้เราเสื่อมเสียเราถ่ายคลิปไว้เราเอาไปส่งไว้ให้ผู้อื่นจั่งซี้ก็ได้เนาะ
โดย
หรือว่าเอาไว้โทรหาคนต่างๆอ่าลางเทื่อเรามีความจำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเวลาฉุกเฉินเนาะ
โดยโทรหา โทรหาหมอ โดย
โทรหาหมอหาหยังจั่งซี้แหละพี่น้องทางเฟซทาง LINE
โดย
อ่าหรือว่าตามมาบัดนี้ YouTube เนาะคือทางลูกว่าแหละ
โดย โดย
คือว่าเบิ่งเบิ่งคลิป
เบิ่งคลิปพ่อ
เนาะอืม
ติดตามพ่อเสียง
เบิ่งคลิปแต่ละคนแต่ละช่อง
โดย พ่อเตียง
อ่า
พ่อเสียง
อันเบิ่งมัน
โดย
พ่อลี พ่อยาว
อันบอกกับเจ้าเบิ่งว่าอันคลิปพอเตียงแนวสันบ่บ่
พ่อตูนพ่อเมฆ
อื
มีสันเขาเบิ่ง
แม่
ม
ว่าพอพอเตียง
บุญแม่ใบ
โดย
กับน้องส้มโอน้องหลอดเลยสิเห็นอยู่เต็ง
มีหลายช่องเลยเนาะลูกเนาะ
โดย
ป๊า
เขาผู้ผู้บางคนเขาบ่ฮู้เขาก็
โดย เอ้าซะเดี๋ยวอันถามก่อนอันในทีมงานเบิดนี่ที่เคยไปหาลูกนี่มีชื่อมีไผแหน่ล่ะลองไล่มาเบิ่งอยู่
พ่อเตียง แล้วก็พ่อลี พ่อยาว แล้วก็พ่อเสียงนำ ไผ พ่อเมฆพ่อตูน
พอเพิ่ม
พ่อเฮิม
ลายอยู่ทู
พ่อจัน พ่อบุญมา พ่อบุญสาละวัน พ่อบุญวันป่า สิบคน
อืมนั่นขาดอีกคนหนึ่งเนาะ
แล้ว ยังขาดอีกคนหนึ่ง
โดย
ไผลูก
ค่ะ
ผู้หญิงเลย
ผู้หญิง
แม่บุญ
อืมเป็นทั้งเบิดน่ะสิบเอ็ดคนพู้นเด้นี่เนาะอ๋อ
โดย
เองก็ได้ยินแต่ชื่อหาก็เห็น
เออ
แล้วมาเฒ่าซาถามว่าเห็นสาวบุญมาบ่ว่าซั่นบ่จัก
เอาๆ <laughs>
ได้ยินแต่ชื่อแต่ว่าสาวบุญน่ะก็แม่นหน้าเป็นจั่งใดเตง
เออ เออแต่เพิ่นเข้ามามาอยู่บ่บ่ลูกมาเยี่ยมมายามอยู่
มาคืนคืน
มา
บ่
ก็มา
อืม
ตอนวานวานวานนี่ก็มาเมื่อคืนนี่ก็มาตอนแลง
มาตอนค่ำกับพ่อเตียงกับแม่ใบนำ
ตอนค่ำคืนนี่คืนมา
อื
แม่บุญ
ตอนค่ำ
กับแม่
ม
ก็มา
คืนนี้
บุญ
เพิ่นมาแบบรอบดึกๆเลยเนาะ
โดย
โดย
จนมืดเลย
โดย
พอไปละ
อืม อ้อ
พอลี่ก็มาแล้วก็พอ
เนาะ
เพิ่นว่าอยู่อยู่พุ่นน่ะเพิ่นว่า
ก็มาอีก
โดย
นานได้ไปหา
อันอันนี้เด้อลูกอันแสงอาทิตย์นี่เอาขึ้นหลังคาซะเป็นหยัง
แล้วแต่
อันนี้เด้
เอาขึ้นแปะอันนี้บ่
แม่นเอาขึ้นวางไว้เทิงโลดนี่ให้อันทางน้าบ่าวเจ้านี่เอาขึ้นเพราะว่ามันสิบ่เกะกะเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนะนี่เอาขึ้นยูนไปเทิงพู้นมันบ่ปลิวมาหรอก
เอาเอา เทิงเทิงอยู่บ่ไอ้เนาะ
<laughs> เออนี่ไว้เทิงหลังคาพู้น
นี่เอามาอยู่นี่ก็ได้
อืมแล้วก็หาแนวหรือว่าจ้องไว้ก็ได้นิดนึงอย่าว่ามันไหลอ่าแสงอากาศ
แข้งเพิ่นก็ยังบ่ได้ใส่ให้ซับ
โดย
ขาขาค้ำมัน
อืมให้ได้เอาวางไว้เทิงหั้นแหละ อ่ามันจังบ่นี่แหละอันเอาขึ้นมันจังบ่เกะกะจุมเจ้า
ใช่ตัวนี้เอาเด็กเอา
อืมแล้วก็ม้วนขึ้นบัดนี้
นี่นี่นี่จองสภา
อ่า
มันคอยมันบ่มีอัน อัน
เอาก่อยแล้วตอนแจก
พัน
อ่า
จะพอแรงมันก็แจก
โอ้ย แดดมันบ่มีแดด
แดดบ่มี มันยังบ่ได้เต็ม
มันละคอย
อืม
มันยังบ่ได้เต็ม
ยาตรงเว้น
เอ้ม้วนไว้ให้บ่บัดนี้ก็สะดวกสบายบัดนี้เห็นบ่
โดย
อ่าย่างเลยบัดนี้บ่ต้องระวังหยังบัดนี้ หักแล้วบัดนี้นะ
ระวังแต่อย่าโคมกะสี เมื่อคืนนี้กำลังสิย่างย่างไปนั่งในพากระเตะเกือบโคมกะ
เอา
โอ
สีเกือบตัด
้
โคมมันบ่เอาออก
เออได้เนาะเป็นพวกของคมของหยังซับ
หาเป็นยาออก
อืม อ่าเนาะเอาเอาซะมาเบิ่งช่องเบิ่งของน้ำนี่เด้อลูก
ของน้ำก็
โดย
ยังบ่ทันทำความสะอาด
อ่า ใช่
ในทางสองอัน
จ้าโอ้ อื
หาหน่อยปัดขี้ดินออก
ม หักแล้วนี่เนาะ
แต่ว่าแถวนี้มันเปียกปัดบ่ได้
อ่ากระถางสองกระถางเลย
โดย
ตักแล้วใส่หิวมาพี่เนาะ
โดย
อืม อ่ะปิดไว้ หาต้นไม้นี่มาปลูกใส่ข้างของน้ำนี่เด้อ
โดย
มันมองน้ำไหลนี่ มันจังซุ่มแล้วจังใหญ่ไว้ต้นไม้
โดย
ต้น นี่ได้ให้มันขึ้นในแถวคุ้มได้ยัง อ่ะกี่ดอก อ่ะเนาะป้าชามอันมาเอาขนมก่อนมีอัน อ่าอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยจักชื่ออย่างบ่เชียงก็จำบ่ได้เลยเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่น
ไปเบิ่ง
ทายเบิ่งว่าสิแม่นหยัง อ่ามันเป็นห่อขึ้นบักตะกร้อเลย
อ๋อ
<laughs> จะมา
แม่คนคนน่ะบ่มาบ่
ไผดอก
แม่ตัวมาจับกล้องให้พ่อนะ
บ่เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านดอก
เมียพ่อ อ๋อ
อืมใช้เบิ่งเดี๋ยวไปเชียงออกมากันดอก อืมเอาบาดนี้นี่แหละมันเป็นตะกร้อเพิ่นฮ้องขนมหยังลูกอันนี้
โดยขอบใจ
ขอบใจ
ฮะ
ขนมน้ำตาลมันเป็นก้อน
ขนมน้ำตาลบ่นี่นะ
โดย
โดย
อ๋อเพิ่นไปเฮ็ดกินได้ได้นี่ลูก
กินเลยล่ะ
กินเลย
เลย
กินกับข้าวกับหยังนี่บ่
กินแล้วล่ะ
กินนั่นล่ะ
อมอ่ะ อมคือขนมอมกิน
<laughs> เอออันนี้บัดนี้มันยังชัดตัวนี้นะ
ใจ ข้าวเหมา
ข้าวเม่า
แม่
อ๋อ เออเอาสะอันนี้บัดนี้
ขนมใจ ใจ
ตัวนี้นี่จะเป็นอ่าฮู้คุ้นเคยกันดีตัวนี้เนาะ
โดย พออันนะพอเสียงก็เอามาให้
อืม
เมื่อวานนี้
เลย ป้าฉบับนี้ลูก อืมนะเอาไว้กิน
โดย
ใครหลอกชมเจ้ามักทำความสะอาดอยู่กินกระดงขยะกะ อันนี้แหละ กินแล้วก็จูดเนาะ
โดย โดย
โอ้กวดเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นคักติโดะนี่
นาทางนะครับ ผมเอาดินตัดสนามแหละทมทมทม
อืม เห็นไหมคักติล้อนี่
ยังยัง
โดยทางนั้นก็แมลงก็คอย ทางไป กับสิขุดคุมทางมันเป็นปลูกมาแล้ว
อืม ใช้ลองชิมเบิ่งอยู่ฮะอันนี้นี่นี่
ยังเคยเห็น
หวานบ่ดุจะเป็นหวัดบ่ อ่ะลองแกะเบิ่งอยู่ฮะ
ยัง
ขนมน้ำตาล
ขนมมัดตะกร้อไม่ตุ <laughs> ว่าขนมน้ำตาลเนาะ เพิ่นคือตะกร้อครับ ป้าเนาะแต่ถือกินนี่ก็สิเป็นหวัดเลย ช่วงสิหวานแห้งแท้ แม่นเบิดเลยบ่ทางรุมนี่กะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นโชว์แต่ทางเทิงนี่ชื่อบ่จัก
เตะทึ่งๆเลยนี่โอ้ย
ทางเทิง
ทั้งลุ่ม
เออ
ทางรุมนี่ก็แม่นบ่
บ่แม่น
เบิ่งอัน
ฮะ
มันสิบ่แม่นนะ
เดียวกันก่อนเออสองก้อน
มันบ่มีเออแม่นแม่นแม่น
ฮะ
สามก้อนอยู่หั่น
ทางรุมก็มีบ่ลูก
โดย
หรือว่าเพิ่นโอ้นึกว่าเพิ่นโชว์ซื่อๆนะ
กินเบิ่งแม่น้อง
อ่านึกว่าเฮ็ดคือห่อส้มหมูนะห่อบักใหญ่รถแกะออกมาได้ซ้ำนี่ก้อยนี่ <laughs> เออลองชิมมือให้ยายชิมมึงอยู่ฮะจะ เป็นนี่ไหนรสชาติ
หยาหยาขนาดเจ็บแขว
ได้ เจ็บแขว
เจ็บแข้วบ่ อ๋อ
มันสิออกเลย
กินก็ยากมันจะออกอยู่ไปเฮาหยำเขา
โดยโดย ดึงออกรถไม่ตุ
เจ็บมียาแก้ปวดยังไข้หรือบ่
<laughs>
ว่าอยากดึงอยากดึงอยู่แล้ว
เอ
แซ่บ
มียาแก้ปวด
อเป็นไงลูก
แซ่บหวาน
หวาน
อืม
หวานหรือเปล่า น้ำตาลหวานของโคกตาล
เออ มันจากหวานๆเนาะ
โดยหวานเลยหวานหอม
กินกับ กินกับข้าวยินเพิ่นเว้าอะเพิ่นคนขายกินกับข้าวหรือว่าอ่าใช้ตำบักหุ่งหรือว่าตำบักหยังก็ได้เพิ่นว่าน่ะ
เฮ็ดเป็นน้ำตาลก็ได้
อืม
เอาบ่อ่ะ
อืมใช้ให้เราว่าเจ้าชิมเบิ่งอยู่หะ คักบ่จัก <laughs>
เอา
อืม อืม
หวาน
อืมเอาเนาะสบัดนี้ลองชิมเบิ่งเลย อ่ามาสองสามมื้อแล้วยัง เคยไปเลาะแล้วบ่ตลาดอยู่บ้านโพนสิมดุ
เคย
ไปมาแล้วบ่
พาไป โดย
โดย
อืม
มือมาแล้วพาไป
นั่นแหละบ่ได้ไกลปานใดเนาะย่างไปนี่
โดย
ประมาณสิบนาทีนี่ก็ฮอดแล้วไป ซื้อในอยู่ในกิน อ่าช่วงบ่ายสองบ่ายสาม
โดย
<laughs> อืม เอาโอเคเด้อเสยเด้อพอเชียงเดินทางก่อนมานี่เด้อสิเข้าไปพูนเข้าไปในพูนอีกก่อน
โดย โดย
โดย
โดยไปหาน้องน้ำใจบ่
เดี๋ยวสิออกมาอีก อ่าบ่แม่นลูก
จังเอิญบ่แม่นจะมีแต่ผู้เดียว
น้องอ่าน้องดิงดิง
โดย
อ่าน้องดิงดิงพูนอยู่ในเข้าไปเลยบ้านน้องน้ำใสไปอีก
โดย
อืม เอาเอาเดี๋ยวบ่เชียงสิเข้าออกมาใหม่แล้วแล้วสิเข้าไปเฮ็ดเวียกต่ออีกก่อนเด้อ
โดย โดย
โดย
อืมไปซะเนาะสบายดีลูก
โดย สบายดีบ๊ายบาย
โอ้ยเอาเนาะ มานะบ่เชียงขอไม้ได้ไปก็เริ่มไม่ตู้เด้อมื้อนี้เด้อ
โดยโดยขอบอกขอบใจละลายเด้อบุญคำบุญชูอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
โดย เอาเนาะ โดย เอาเนาะอะไรบัดนี้ก็ว้าวเริ่มมามากพี่น้องเอ้ย อ่าหน้าเลินบ้านเฮือนซาน อืม เอาเนาะติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยน้องส้มโอกับน้องรอดเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาไปก่อนบ่เสียงกะ อืม ดีหรอกมื้อนี้บ่ค่อยแลดปานใดอ่าสีครึมๆแน่อ่าเฮ็ดเวียกก็สิพอเฮ็ดได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อ่าคงสิบ่เมื่อยปานใดหรอกเนาะน้ำในก็คงสิบ่เปลืองปานใดหรอกกินกะ
เฮ็ดงามๆเขามาหา
<laughs> เนาะเอาถือว่าปัดกวาดเดินเฮือนซานต้อนรับเป็นอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยปุ๊ คอนกุ้มเริ่มมาก เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียงลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยพี่น้องเด้อ อ่าแวะเวียนเวียนมาเยี่ยมมายามทั้งน้องรอดน้องส้มโอพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ามีอย่างเดียวที่ทั้งน้องเพิ่น ยังบ่ทันได้มีกับหมู่คู่พี่น้องเอ้ย อ่า มาทางน้องปูปลามาเล่นน้ำกับเบิ่งทางน้องอ่านำน้องปูปลาเนาะหรือว่าโทรศัพท์อะไรพี่น้องเบิ่งในคลิป แต่ว่าทางน้องๆเพิ่นก็แน่นอนพี่น้องเพิ่นอยากได้ว่าซั่นเนาะ อืม อ่าพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงไปก่อนเลยพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเลยพี่น้องเด้อทุกสิ่งทุกประการพี่น้องเนาะ เอาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคน สบายดี